ทราบหรือไม่ ใบตัด ใบเจียรขนาด 4 นิ้วที่เราใช้กันในปัจจุบัน มีโค้ดลับบอกอะไรเรา วันนี้ช่างปุย Pk Small Fast จะมาไขปริศนาให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ครับผม
จากในภาพนะครับ เราก็จะไม่เห็นว่ามีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ด้วยกัน วันนี้นะครับผมก็จะมาพูด มาแนะนำและแนวทางนะครับในการศึกษากันว่าดูยังไงนะครับ โค้ดลับของในแต่ละใบเนี่ยบอกอะไรเรานะครับ นะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีโค้ดนะครับบอกนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะมีบอกว่า A30 SBF นะครับ ส่วน ใบนี้นะครับก็จะเขียนบอกว่า WA 60นะครับ ส่วนใบนี้นะครับก็จะเป็นใบ เจียหนานะครับ4มิลหรือ6มิล6มิลครับ ก็จะเขียนWA 24 QBF นะครับอันนี้คือจะเป็นโค้ดหลักของ ใบตัดในแต่ละชนิดใบเจียแต่ละชนิดนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยนะครับก็จะบ่งบอกถึงการ ว่า วัสดุที่มาใช้ในการสร้างในการทำของใบนี้นะครับว่ามีอะไรนะครับ โค้ดตัวนี้จะเป็นตัวบอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบตัดนะครับ บางยี่ห้อก็มีบอกนะครับบางยี่ห้อก็ ไม่ได้ ระบุไว้อย่างละเอียดหรือชัดเจนนะครับอย่างตัวนี้จะเป็นใบตัด นะครับก็จะมีเขียนบอกไปเหมือนกันนะครับ นะครับ A 30 R B F นะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็จะระบุบอกถึงวัสดุในการ มาทำนะครับ เราก็มาเริ่มกันจาก ใบเจียก่อนนะครับที่เป็นใบเจียบางนะครับขนาดกี่มิลเอ่ย ขนาด 2.5 มิลนะครับ นะครับก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นใบเจียสีเขียวนะครับตามที่ช่างหรือช่าง DIY ทั่วๆไปได้ทราบกันก็คือ ก็จะไปเจียสแตนเลสนะครับ ก็สามารถเจียเหล็กได้เหมือนกันนะครับ ใบเจียเลสหรือเจียเหล็กแตกต่างกันตรงไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาไขปริศนากันนะครับถ้าเป็นใบเจียเลสนะครับก็จะขึ้นต้นด้วย ส่วนมากนะครับก็จะขึ้นต้นด้วย WA นะครับ WA นี่หมายถึงอะไรนะครับ ก็จะหมายถึง ไว้อลูมิเนียมออกไซด์นะครับ นะครับตัวถัดมาที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็จะเป็น 60 นี่ก็คือเบอร์ขนาดความหยาบของเม็ดทรายนะครับ นะครับ ตัวนี้ไปแล้วก็มี เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับA30 SBF นะครับทำไมมันแตกต่างกับจากที่ตัวแรกนะครับ ครับตัวนี้นะครับ โค้ดของ อักษรตัว A นะครับ อักษรตัว A นี่คือคำย่อก็คือมาจากอลูมิเนียมออกไซด์นะครับ แล้วก็เบอร์เม็ดทรายก็คือเบอร์ 30 นะครับ เบอร์นี้จะเป็นค่อนข้างหยาบ นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับตัว S นะครับคือความแข็งของ วัสดุ นะครับ ความแข็งของใบเจียนะครับ แล้วก็ตัว B นี่คือ กาวที่มานำมาประสานเม็ดทรายนะครับ ให้ขึ้นรูปให้เป็นลักษณะนี้ครับ คือเป็นกาวนะครับ เป็นกาวให้ขึ้นรูป ครับ แล้วก็ตัว F นี่คือ ตัว ประสานนะครับตัวใยเป็นใยไฟเบอร์นะครับ เป็นวัสดุโครงสร้างนะครับ โครงสร้าง ทำมาจากไฟเบอร์นะครับ ข้างในจะเป็นใย สานกันอยู่นะครับ ทุกใบเจียใบตัดนะครับ ก็จะมีใยไฟเบอร์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกถึงว่า ใช้ไฟเบอร์นะครับ เป็นตัวประสาน นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ มีตัวใบเจียหนานะครับ ตัวนี้ ตัวเขียนบอกว่า WA 24 QBF นะครับ WA นี่คืออะไรนะ คือตัวย่อเขาคือ White Aluminium Oxide นะครับ ครับ ใช้เม็ดทรายขนาดเบอร์ 24 นะครับ จะเป็นค่อนข้างที่หยาบมาก แล้วก็อักษรตัว Q นี่คือค่าความแข็งนะครับ อันนี้จะค่อนข้างแข็งกลางๆนะครับ ครับแล้วก็ตัว B นี่ก็คือ ใช้กาวเรซินนะครับตัวประสาน นะครับแล้วก็ตัว F นี่คือโครงสร้างนะครับใช้ไฟเบอร์ในการ มาเป็นโครงสร้างในการทำนะครับ แล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับใบเจียของเรานะครับต่อไปนะครับจะเป็นใบตัดนะครับ ครับใบตัดก็จะมีโค้ดเขียนเหมือนกันนะครับ A30 RBF นะครับ A ก็คืออลูมิเนียมออกไซด์นะครับใช้ ความหยาบของเม็ดทรายเนี่ยเบอร์ 30 นะครับแล้วก็ค่าความแข็งอยู่ที่ หมดของตัว R นะครับคือ ค่อนข้างจะแข็งนะครับจะไม่อ่อนนะครับ เทสยังไงนะครับเราก็สามารถจับนี่ครับ นี่ครับ จับ กดดูนะครับมันก็จะ มีความแข็งมีความกระด้างนะครับไม่ยวดย้วยนะครับไม่ไปตามแรงกดของเรานะครับ นะครับแล้วก็ B คือใช้เรซินในการประสานเม็ดทรายขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีโครงสร้างเป็นไฟเบอร์นะครับที่เขียนระบุไว้เป็นตัว F ตัว F นะครับ นะครับ นี่ครับเป็นใยนะครับ นี่ครับเราจะเห็นเป็นใยนะครับเป็นใยสานๆอยู่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนี่เป็นใยไฟเบอร์นะครับ โอเค ครับคลิปวิดีโอในชุดนี้นะครับผมก็ จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับในการ วิธีดูโค้ดนะครับดูสเปคของใบเจียใบตัดของเรานะครับขนาด 4 นิ้วเนี่ย เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อใบเจียต่างๆนะครับมันใช้ในงานของเรานะครับเพื่อจะ ซื้อได้มาถูกลักษณะของงานนะครับก็ ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูล เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ ในการเลือกใช้ของใบเจียนะครับว่าเป็นยังไง ลักษณะยังไงแบบไหนยังไง ครับเพื่อได้ทำการได้รู้จักกันนะครับว่าใบเจียแต่ละอย่างแต่ละประเภทเนี่ยมันคืออะไรยังไงทำมาจากอะไรแบบไหนนะครับมีความแข็งแรงแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับก็ผมช่างปุย Pk Small Fast ก็ขอจบการ แนะนำข้อมูลอ่านวิธีอ่านโค้ดอ่านสเปคใบเจียใบตัดขนาด 4 นิ้ว ไปเพียงเท่านี้นะครับก็ผมก็ขอฝาก ช่องของเราด้วยนะครับ Pk Small Fast นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ช่างปุย Pk Small Fast ต้องขอ สวัสดีครับ